ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับกับไกด์ดวงชะตารายสัปดาห์กับผมณัฐ นรรัตน์นะครับเริ่มที่เรื่องแรกครับในสัปดาห์นี้มีดวงการเดินทางนะครับและปลอดภัยและประสบความสำเร็จแล้วก็มีข่าวดีๆกลับเข้ามาด้วยฉะนั้นช่วงนี้ใครที่เรียกว่ามีโอกาสเปิดตัวนะครับในเรื่องของงานนะฮะเดินทางระยะสั้นไปคุยกับลูกค้านะครับหรือว่าไป คุยเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะมีแนวโน้มที่ดีนะครับอาจจะไปสักรอบสองรอบนะครับก็สำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่าใช้จ่ายช่วงสัปดาห์นี้เยอะนะมันเป็นค่าใช้จ่ายเขาเรียกว่าจุกจิกทั่วไปนะครับทั้งเรื่องของกินนะการออกสังคมเพิ่มขึ้นเรื่องค่ารถบางอย่างมาเฉยเลยนะอาจจะเรื่องการเดินทางเรื่องของการซ่อมรถเสียรถนะครับรถเสียนะครับหรือว่าเรื่องของการเอารถเข้าศูนย์อะไรพวกนี้ครับค่าประกันนะฮะค่าใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องรถมาแล้วนะแล้วก็อีกอย่างค่าใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องของครอบครัวนะครับคนในครอบครัวนะครับช่วงสัปดาห์นี้บางคนที่มีแฟนบางคนจะมีลูกบางคนจะมีสัตว์เลี้ยงนะครับมันจะสูงขึ้นมาเฉยเลยบางทีมันเป็นค่าใช้จ่ายแบบปุบปับฉับพลันนะครับแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ การงานนะครับระยะนี้การงานที่บอกครับว่าสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งใจครับความรักคนที่โสดนะครับในช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากการพูดคุยอะไรกับใครช่วงนี้สังเกตไหมคุยแล้วมีหลักการคุยแล้วรู้สึกว่ามีคนรู้สึกว่าอ่าไงเราชอบเรานะครับหรือว่าคุยแล้วคนรู้สึกดีกับเราด้วยนะครับฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่คนโสดมีโอกาสที่จะถ้าจีบใครก็มีความคืบหน้าที่ดีขึ้นถ้าใครมาจีบก็เรียกว่าคุยแล้วสนุกแล้วก็คุยแล้วมีความคืบหน้าที่ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะครับความรักช่วงนี้ก็เรียกว่าเริ่มเริ่มที่จะฟื้นตัวช่วงนี้แฟนก็จะหึงหึงหรือหวงหวงหรือห่วงเราก็ได้นะฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรก็ห่วงบางคนอาจจะงานยุ่งงานเยอะแฟนห่วงบางคนอาจจะสุขภาพร่างกายไม่ดีแฟนห่วงบางคนอาจจะไปทำอะไรที่มันเสี่ยงๆแล้วก็แฟนก็ห่วงอะไรแบบนี้นะครับห่วงห่วงบางคนหึงก็มีนะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ ช่วงนี้การช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันได้ดีนะครับกับคนที่รักนะปรึกษาหารือบางเรื่องกันได้แต่ว่าบางทีแฟนจะกวนประสาทเราต้องให้อภัยเขาหน่อยแล้วก็อารมณ์อร่วยหน่อยนะครับช่วงนี้แฟนเหมือนก็หงุดหงิดแล้วก็อาจจะสุขภาพจิตไม่ค่อยดีนะครับไม่ใช่โรคจิตนะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้เราก็ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปหรือเป็นที่ปรึกษาการปลอบใจอะไรกันก็ได้นะครับแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของการเรียนใครที่เรียนนะครับระยะนี้ มีข่าวดีๆกับเรื่องการเรียนนะครับคือมีความคืบหน้าในทางที่ดีขึ้นแล้วก็มีคนช่วยเหลือมีคนติวมีคนเทรนนะครับแต่ว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าอ่ามันจะมีเรียกว่าเสียก็ได้หรือว่ารวนๆก็ได้นะครับคอมพิวเตอร์หรือว่าระบบอะไรบางอย่างที่เรา ใช้อยู่นะครับ คอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตนะฮะแอปที่เราใช้อยู่มันเสียมันเด้งเข้าไม่ออกครับหรือว่าเข้าไม่ได้นะครับใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินในช่วงนี้เข้าแบงก์หรือว่า เอ ที เอ็ม ก็เรียกว่าจะต้องเอาเงินเข้ามาออกมาก่อนนะถ้าช่วงที่บางทีช่วงที่เราจะใช้จริงๆมันอาจจะ เสียพอดีแล้วว่า ซ่อมอ่าประมาณนี้นะครับ อะไรประมาณนี้แหละเออแล้วก็ต่อมาบ้างนะเรื่องต่อมาเรื่องของอ่าท่านที่อยู่ใน ต่างประเทศนะครับในช่วงนี้มีข่าวดีๆเกี่ยวกับการงานนะครับช่วงนี้มีความคืบหน้าเรื่องการงานได้ดีขึ้นแล้วก็อุปสรรคปัญหาจะค่อยๆหมดไปแต่ปัญหาใหม่เตรียมจะเข้ามาแล้วหรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆหรือได้รับมอบหมายหน้าที่การงานใหม่ๆจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะและคุณทำได้ดีด้วยครับและอย่าถ้าใครสมมติว่ายื่นโอกาสให้เราทำเรารับไปเลยนะอย่าไปคิดว่าเราทำไม่ได้กันนะครับอะไรที่เป็นเงินเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับเงินทองไม่ใช่งูไม่ฉกเราเพราะนั้นเอามาไว้กอดไว้กับตัวก็ได้นะครับใช้เงินก็ใช้นานๆด้วยนะอะไรที่ยังไม่จำเป็นอย่าเพิ่งรีบ ใช้จ่ายด้วยนะครับอยู่กับเรานานๆด้วยนะช่วงนี้ผมว่าสภาพคล่องทางการเงินมันก็จะมีสัญญาณดีๆเข้ามาบ้างเลยนะครับแล้วก็งานจะเยอะขึ้นแล้วก็อาจจะมีเรื่องการทำงานล่วงเวลาด้วยนะครับแล้วต่อมาครับเรื่องของการ เรียกว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับมันมีเรื่องของ แฟนนะครับให้โชคให้ลาภแล้วก็ รถนะครับให้โชคให้ลาภนะแล้วก็บุปการีครับให้โชคให้ลาภจริงๆช่วยโดยตรงด้วยก็มีนะครับใครที่ผู้ใหญ่ป่วยไข้ไม่สบายอยู่จะมีค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านจะ แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับและส่วนช่วงนี้เราจะสับสนเรื่องของคิดมากนะช่วงนี้สังเกตดีๆช่วงนี้คิดอะไรก็ไม่รู้นะคิดนู่นคิดนี่คิดมากฟุ้งซ่านนะครับแล้วก็หมดไฟไวนะครับหมดไฟไวแปลว่าสมมติทำงานสักครึ่งวันนะโอ้หมดแรงแล้วนะเบื่อเซ็งแล้วฉะนั้นหาวิธีปั๊มตัวเองขึ้นมาหน่อยนะเพราะจริงๆภารกิจก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพียงแต่ว่ามันเบื่อเบื่อเซ็งๆขี้เกียจหรือว่าบางทีมันเบื่อคนนะโดยที่ทำงานนะครับมันก็เลยพานที่แบบเซ็งๆไม่ค่อยอยากมาทำงานเลยอะไรเงี้ยนะฉะนั้นช่วงนี้ก็ปั๊มตัวเองขึ้นมานะครับ อย่างไรเสียนึกถึงอะไรไม่ออกนึกถึงหนี้สินไว้ก่อนนะครับมันจะทำให้เราลุกขึ้นมาตาแจ้งทันทีเลยเนาะแล้วก็ต่อมาเรื่องของเลขมงคลครับสี่หกนะครับแล้วก็สามเก้าครับแล้วก็เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขเจ็ดสีที่ถูกโฉลกครับมีสีขาวชมพูฟ้านะครับแล้วก็สีที่ไม่ถูกโฉลกคือสี ดำนะครับรวมถึงเรื่องของวันที่ดีครับมีดังนี้มีวันพฤหัสแล้วก็วันจันทร์ครับวันที่ติดขัดคือวันอังคารนะฮะแล้วก็การทำบุญช่วงนี้มีโอกาสทำบุญที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนชราทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโรงทานทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลแล้วก็ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนพิการนะครับนี่แหละดีเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับในระยะนี้ต้องระมัดระวังคือร้อนใน กรดไหลย้อนนะครับแล้วก็อีกอย่างคือเรื่องของอาการปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเป็นไข้ใครฉีดวัคซีนช่วงสัปดาห์นี้ต้องเตรียมความพร้อมให้เยอะๆเลยนะแล้วก็เรื่องของท่านอยู่ในวัยสวนะครับมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ จะเรียกว่า เวียนหัวนะครับมึนศีรษะบ้านหมุนนะครับอย่างแรกเลยนะอย่างที่สองครับเสียวเข่าปวดเข่านะครับแล้วก็เป็นตะคริวนะครับบางคนอาจจะปวดน่องอะไรพวกนี้นะระวังเรื่องการเดินด้วยนะครับแล้วก็หายใจนะครับไม่เต็มปอดนะครับช่วงนี้ต้องหายใจลึกๆเยอะๆแล้วก็ไปอยู่ในที่อากาศดีๆนะครับเลี่ยงๆอยู่ในที่ที่อากาศไม่ดีบ่อยๆหรือนานๆนะครับโอเคนะฮะนี่คือเรื่องราวครับของคนเกิดในวันศุกร์นะครับขอให้โชคดีมีความสุขมากนะครับ เป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ